แม่หมอฟันธงวันนี้แม่หมอบอกว่า
คือเข้าใจไหม
นี่คือก่อนที่จะประกวด
แม่นี่ตอนนี้เวลา 17นะคะ
อ่ะ
17.22
เอาละฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยวแม่หมอนะคะจะมา
คือขนลุกทายแล้วขนลุกอ่ะมึง
คือเธอเข้าใจไหมว่าฉันอะไม่อยากเอาลงอะไรก่อนเพราะว่า
อ่าฮะ
เออ
ฉันถามว่าคนที่จะได้ลักษณะแบบไหนธาตุอะไรประมาณไหนทำให้ฉันรู้หน่อยนี่มาพอดี
อ่า เออ
ยังไงยังไงมีจับไพ่อะไรกันไหนมาดูสิ
ก็คือว่าคนนี้ลักษณะต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ
อ่า
ก็เลยแบบธาตุน้ำหรือเปล่า
ปทุมก็เป็นดอกบัวไง
อ่ะ
ปทุมแปลว่าดอกบัว
จริงๆ เขาอาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้
ตาประจำจังหวัดปทุมธานีคือดอกบัว
นั่นฟังแม่ด้วยซึ่งนี่ก็ไม่รู้อันนี้คือ
เออ
เออ
ดูไปตามนั้นทีเนี้ย
อ่าฮะ
เออละ
ถามว่า
คนดู
ความรู้สึก ของพี่ณวัฒน์
คนดูเนาะเออเออเออ
อืม
จะชอบคนนี้ไหมก็ lover อะ love ก็ lover ก็คือ
ไหนขอดูไพ่ขอดู
อ่
ชอบ
ไพ่
า
ตัวนี้
ใช่เขาพูดถึงบ่อยมาก
อ่า จับไพ่อันนี้
แต่ทีนี้พอถามมาขอลักษณะเลยเป็นแบบไหนเดี๋ยวนี้ เธอดูสิ
เชี่ย
ใช่
อ่ะ
แล้วทีนี้ที่ตลกกว่านั้นคือนี้เป็นเลขโรมันคือ9
อ่ะ
อืม
อะไรที่มีเลข9ฉันเลยไปถามว่าอ่ะ น้องอะไรนะละนองอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อ่า
มีคนโทรมาแป๊บนึงนะคะวางสายก่อนขออนุญาต
MMMGT อะไรอย่างนี้เนาะ
ปทุม49ค่ะ
เลิศ
ละนอง 29ฉัน
อ่ะ
อ่
อ่ะ
ไม่รู้จริงๆว่า
า
อีดอกเก้าสองคน
เป็นใครฉันเลยฟันธงไม่ได้เพราะอะไร
อ่ะ
เออ
ลักษณะมันเหมือนกันเธอดูหน้าสิ
อืม อืม
พอมันเหมือนกันน่ะ พี่เอ พอเหมือนกันน่ะก็ไม่รู้จะเลือกใคร
แต่แม่หมอคืองี้เอางี้แม่หมอฟันธงก่อนเลย
อืม
ก่อนที่คลิปนี้จะออกแม่หมอฟันธงแม่หมอเลือกเราเลือกไว้ในใจแล้วแต่ให้ฟังแม่หมอให้หมอเลือกเลยคนเดียว
อ่ะ
ฉันเลือกไม่ได้
เลือกได้
ฉันเลือกไม่ได้
แล้ว มันมีอะไรที่เป็น
มันคลุมเครือ
ฉัน
เซนส์
อยู่สองอัน
จะเลือกได้อีกครั้งฉันเลือกได้อีกครั้งหนึ่งอะตอนเข้าไป10แล้วก็มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับอีกไพ่ใบหนึ่งซึ่งคนนี้ต้องครบสูตรคือการ
มันคลุมเครือแม่หมอแม่หมอต้องเลือก
speed วันนี้ต้องดีมากด้วย
อืม
สองคนนี้ speed คนไหนดีกว่าคนนั้นได้แค่นั้น
โอเคถ้างั้นรู้เรื่องสองคนนี้ก่อน
อืม อ่ะ
โอเค
จัดไป
คือสองคนนี้
แล้วเราจะมาจับตา
สองคน
พี่เอห้องอยู่
ดูนะ
อ่ะ
ตรงนู้น
แจ้งเกิดแจ้งเกิดหมอแพมสวัสดีค่ะ
เร็ว ไปแล้ว
ไปขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนหมอแพมดูดวง
ฉันยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
อีดักเดี๋ยว กูขอต่อคิวนะคิวแน่นน่าดู
ธาตุน้ำนะ ที่ได้ยินเขาคุยกันเมื่อคืน
ธาตุน้ำใช่ป่ะเออเขาอาจจะธาตุน้ำ
ไงนะปทุมคือดอกบัวอะไรนะ
ว้าย ปทุมคือปทุมแปลว่าดอกบัว
อ่ะ
อืม
ลูกน้ำ
อยู่กันในน้ำเนาะ
แม่หมอ
แม่หมอไปแล้วแต่นี่นั่งวิเคราะห์
เรากลัวมากเขาอัดคลิปเราไว้ก่อน
วิเคราะห์ แม่หมอ
หลังจากแม่หมอ
คือทำอะไรคะเนี่ย
อัดคลิปให้แพม ว่ามันทำนายไว้ไงก็ที่เธอจับไพ่ให้เขาไง
เดี๋ยวแม่หมอจะแจ้งเกิด อะไรเกี่ยวด้วยเหรอ ไม่รู้เรื่องนะ
ก็ แพมบอกว่าพี่ฝ้ายไม่ได้ดูดวงนานเพราะฉะนั้นความแม่นก็
จะดูมีพลังมากกว่า
จะดูมีพลัง
คือจับมาใบหนึ่งคือวิ่งรอบห้องเลยนะ
หรอ
คืออะไรอ่ะ
กรี๊ด ว่าแบบ
คือตรงใจเหรอหรือว่าไงอันนี้คลิป
คือมันตรงเป๊ะอ่ะ
เนี่ยจะไปปล่อยหลังการประกวด
เอาไม่
ว่าแพมมันแม่นไหม
เมื่อกี้แม่หมอไม่ได้ฟันธงอ่ะไฟฟันธงว่ามีสอง
อ่ะ ฝ้ายฟันธง
มีสองผิว
ที่ลักษณะนั้น
ชายสองสีผิวไฟว่าอะไร
อันนี้คือคลิปเอาปล่อยหลังเปิด
ยะใช่
ปล่อยหลัง
ปล่อยหลัง
ใช่
ปล่อยหลังปล่อยหลัง
เปิดสิ
เป็นต่อไปนั้นแม่หมอแพมนี่หมอฝ้าย
แม่หมอ อ่ะหมอป้าย
อันนี้ผู้จับผู้จับผู้จับ
ผู้จับจากลักษณะผู้จับนะคะ
จะเป็นคนจับ
ก็คือวันนั้นเปิดมาว่าคนที่จะได้ลักษณะสีผิวอะไรสีผิวถ้าเป็นสีผิวธรรมดาก็ให้เปิดเป็นแบบเป็นควีนเป็นอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เปิดมาเป็นไพ่มีหลักฐานนะ
อ่ะเรา
เออเมื่อกี้ถ่ายแล้ว
มี
เปิดเห็นแล้วเราเห็นหมดละ
คลิปก่อนหน้า
เขาเห็นหมดละ
หรอ
เป็นคนดำ
ใช
ไม่เขาให้ชี้ว่าเธอเลือกใครนี่
่
สองคนแพมบอกว่าอะไรรู้ป้าที่
ตามแบบ
แต่ที่เขียนอยู่ในกล้องด้วย
เหนือกว่าคือบนไพ่สีดำเนี่ยมันจะมีเลขลงมาเป็นเลข9
ใช่แล้วทั้งสองคนก็คือเลขเก้า
ก็ลงท้ายด้วย 9
ไม่นั่นแหละเธอเลือกเลย
อะไรเธอยังไม่จบสักที
เธอว่าอะไร ยังไม่บอก
ไหนมาสิแม่หมอมาสิ
ฉันอยากให้ชี้ว่าแบบอะไรยังไง
ถ้าฉันว่าวันนี้คุณผู้หญิงที่จะใส่ชุดสีขาวได้
เออเอาเหรอใครว่าใครว่า
สีขาวได้เกี่ยวอะไรกับสีขาว
ไม่ ก็
มันมีความรู้สึกที่จะต้องสีขาวใช่ปะ
มัน เพราะมันมีนกพิราบที่เป็นตัวสี
อ่
อ่ะจบ
ขาว
อ่ะ
คือเข้าใจไหมว่ามันเป็นเลข9แล้วอีนี่ก็ 29นั่นก็49เพราะฉะนั้นฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร
า อ่า
อ่ะ
แต่สติคนไหนดีคนนั้นแหละ
แต่
แต่ของฉันคือ
สีขาว
ฉันเปิดมาเป็นแบบนกพิราบสีขาวอยู่บนถ้วย
เอ
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคนที่จะได้วันนี้มีความรู้สึกว่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
อ อ่า
พี่ฝ้ายแล้วพี่ฝ้ายรู้ไหมว่าใครแต่งกายสีขาวคือไม่มีใครรู้ว่าน้องแต่งชุดสีอะไร
รู้สิพี่รู้
ตอนนี้รู้แล้วเพราะ
อ๋อ
ตอน
ว่าพิว
พี่รู้แล้วใช่ไหม
นี้รู้ว่าใคร
เออเออ
อ่ะ
สีใส่สีขาว
ใส่สีขาว
ถ้าเป็นวันนั้นเราก็นึกออกว่าเป็นใคร
มีปีก ใช่
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ
ไทยแลนด์หนู วิจารณญาณ
ใช
อันนี้คือเราคาดเดานะฮะคุณผู้ชม
่ ใช่
อันนี้
ใช่
แต่อาจ
คือ
เราคาดเดานะฮะ
จะเป็นอีกคนนึงก็ได้อีกคนนึงก็คือ
ก็ performance ดีรูปร่างดี
performance ดีรูปร่างดีดวงสมพงษ์กับพี่วัดแล้วก็
อ่า
มีทุกอย่างที่เป็นเกิดมาก็คือคนนี้ได้
เอออาจจะเปลี่ยนชุดเป็นสีขาว
อีกคนนึงก็คือเหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืมอืม อืม
พวกเราไม่เกี่ยว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องๆไม่ได้เกี่ยวกับการเปิดไพ่หรือการดูดวงอะไรเพราะว่าคือเวทีเราไม่ได้อิงเป็นทางนั้นนะ
พวกเราเป็นตัวประกอบ
อืมอืม
คะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อความสนุกและความเพลิดเพลินนะคะก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็แพมเรียนมาอ่ะ อืม
แต่ความสามารถน้องเอาเป็นหลักนะคะความสวยความสามารถสมองของน้องเป็นหลักไม่เกี่ยวกับทางเรื่องนี้อันนี้คือเป็นการแค่สนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
สนุกสนาน
อ่าอ่าอ่า
ในกองแค่นั้น
แต่ถ้าเราผิดคือคลิปนี้ไม่ออกไม่ใช่
ใช่
อ่ะ
ไม่ออก
ถ้าเดาผิดคือคลิปนี้ไม่ออกแล้วก็ไม่เกี่ยวกับไฟด้วย
ไม่ ใช่ คืออะไรนะคือเราอ่ะจะโปรโมทแพมอ่ะแพมมันเพิ่งเรียนมาอ่ะ
เออ ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะพอจบ
อ่ะเมาส์ต่อสิพี่ต้องยังไง
ก็
จบแล้วถ้าฝ้ายเคลียร์แบบนี้คือเคลียร์แล้ว
เพราะเราเห็นเขาตัดคลิปมาแล้วว่าตอนที่เขา
อ่ะ
อืม
จับไพ่เขาออกแฟนนางงามตัดออกเป็นคลิปใช่ป่ะ
อืม
อืม
อย่างที่เราบอก
แล้วแฟนนางงามเห็นไหมว่าเป็นแบบคนดำอยู่ข้างหลัง
ไม่น่าจะเห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะมันเดี๋ยวมันจะเป็นกระแสไม่โชว์ไม่โชว์เพราะนี่เพิ่งมารู้วันนี้
ไม่เห็นเพราะว่าเขาไม่ได้โชว์ ใช่เพราะว่า
ข่าวนี้ไม่เคยหลุดเลย
เป็น ผิวดำด้วยแล้วก็มีน้ำมีดอกบัวดอกบัวก็แปลว่าปทุมน้ำก็มีคนชื่อน้ำ
อืม อ่า อืม อืม
แล้วก็มีเลข9
อืม
ดังนั้นน้องสองคนมี29กับ 49
เท่าไหร่นะ กับอ่า
อืม
โอ้คนลุกนะ
อืม
ใช่แล้วอะไรจะที่จะเกี่ยวกับสีขาวที่ฝ้ายบอกไปดูกันเนาะว่ามันจะมีอะไรค่ะ
ไปดู เออ